สวัสดีครับ ผมสัมพันธ์จากเพจลงกลึงมานิตกลนะครับ วันนี้นะครับมาอีกแล้วกับงานติดตั้งนะครับ แบบหล่อเสารั้วลวดหนามสามนิ้วสิบห้ารางยาวหกเมตรนะครับ เป็นงานขยายแบบของลูกค้านะครับ เนื่องจากสั่งชุดที่แล้วไปแล้วผลิตไม่ทันนะครับ จึงจำเป็นต้องขยายแบบเพิ่มนะครับ เดี๋ยวเรามาดูหน้างานกันเลยนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้าง ก็มาเริ่มที่ชิ้นงานเลยนะครับ นี่คือตัวเสารั้วลวดหนามสามนิ้วนะครับ ยาวสองเมตรนะครับที่ลูกค้าผลิตออกมาแล้วนะครับ ลักษณะหน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ สังเกตตัวหน้าตัดนะครับแทบจะเป็นสี่เหลี่ยมเลยนะครับอันนี้ก็คือตัวชิ้นงานนะครับ ที่ผ่านการเขย่ามาแล้วก็จะเรียบเนียนนะครับ แล้วก็เหมือนเคยครับนี่รูหัวเสาสิบเซนนะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็รูระหว่างลวดหนามเนี่ยก็จะยี่สิบเซนนะครับ อ่าลักษณะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่ก็คือตัวโต๊ะที่มาส่งไว้ครั้งก่อนนู้นประมาณเกือบปีแล้วนะครับ โดยสภาพนะครับ ก็ลักษณะผ่านการใช้งานมาครับสมบุกสมบันเลยนะครับ หน้างานก็จะค่อนข้างเลอะเทอะเปื้อนอย่างนี้แหละครับ เพราะว่ามันเกี่ยวกับตัวน้ำมันที่ใช้ในการทาแบบนะครับ แต่เราซีเรียสในเรื่องตัวรางมากกว่านะครับ ตัวรางนี้ต้องอสวยนะครับ ไม่เป็นสนิมนะครับ ไม่มีรอยบุบไม่มีรอย สะเก็ดอะไรต่างๆนะครับ เพื่อชิ้นงานจะออกมาได้สวยนะครับ อ่า อันนี้ลูกค้าร้อยลวดไว้แล้วนะครับ ยังไม่ได้ใส่กิฟต์นะครับ เดี๋ยวรอทำช่วง บ่ายทีหนึ่งนะครับ โอเคก็โดยประมาณนี้ครับ ทีนี้ก็ผลิตไม่ทันนะครับ ก็เลยต้องเสริมตัวแบบหล่ออีกตัวหนึ่งแต่เนื่องด้วยพื้นที่จำกัดนะครับ เขาก็เสริมเป็นเฉพาะ ตัวเอ่อ หกเมตรเท่านั้นนะครับ ไม่ได้เสริมเป็นตัวสิบสองเมตร ก็แบบจะคล้ายกันเลยครับนะครับ แต่อันมาใหม่นี้ก็ ความสดของรางนะครับ ยังใส่กิ้งอยู่เลย พวกนี้ใช้อายุการใช้งานเนี่ยก็ห้าปีสิบปีขึ้นไปอยู่แล้วครับ ตัวนี้ก็จะเป็นมาดูพวกอะไหล่ที่ใช้ในการผลิตนะครับ อ่าตัวนี้ อ่าถ้าเป็นการขยายแบบเนี่ยเราไม่ต้องไปซื้อครบเสร็จแล้วพวกเครื่องดึงลวดคานเขย่าเราไม่ต้องแล้วนะครับอ่าเราซื้อแบบหล่อเพียงอย่างเดียวแล้วก็กิบล็อกเสริมนะครับ อันนี้กิบล็อกก็เป็น ที สิบหก สี่มิลนะครับ จำนวนหกสิบห้าชุดนะครับ ความจริงใช้จริงแค่ หกสิบชุดครับอีกห้าชุดไว้สำรองนะครับกันหาย แล้วก็จะเป็นตัวเหล็กคาดตัวกั้นนะครับอ่าตรงนี้นะครับ ลักษณะการใช้งานก็คือเนี่ยมันจะเป็นกล่องนี้นะครับ แล้วก็ใส่ตัวกั้นอย่างนี้ล็อกตัวกั้นได้นะครับ ต่อมาก็เหล็กเสียบรูและลวดหนามนะครับ ของเราเนี่ยออกแบบดีไซน์ให้เสียบด้านข้างสังเกตนะฮะอ่าเสียบรูเดียวทะลุสิบห้าต้นเลยนะครับ ถ้าแบบที่อื่นบางทีเขาจะเสียบด้านบน หรือถ้าเป็นท้องปิงก็จะเสียบด้านบนนะครับ อ่าอุปกรณ์จะเยอะมากนะครับแต่อันนี้ อ่า save ประหยัดเวลาไปได้เยอะเลยครับ ต่อมาก็จะเป็นตัวกั้นนะครับ ห้าสิบตัว นะครับ อันนี้ตัวกั้นแบบตัดตรงนะครับ ตอนนี้ของใหม่ก็จะมีตัวกั้นแบบหัวแหลมแล้วด้วย ตัวนี้ก็เพจยกหัวเสาครับ อ่าไว้ช่วยในการยกหัวเสาได้ง่ายขึ้นนะครับ กระจายแรงลวดมาให้ลวดทั้งสองเส้นนะครับ อ่าเดี๋ยวผมให้ดู การใช้งานก็คืออย่างนี้ นี่คือตัวเสานะครับ อ่าสังเกตเราเสาเห็นมีมีสองเส้นนะครับ เราก็ใช้ตัวเพจยกหัวเสานี้เสียบไปอย่างนี้เลย นะครับ อ่า ก็จะยกออกได้ง่ายงัดขึ้นนะครับ กระจายแรงที่ลวดทั้งสองเส้นนี่ฮะ นี่นะครับ ก็จะทำให้การเอาออกเนี่ยเสียหายน้อยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวแป๊บไว้ใช้สำหรับตัดลวดตัวเปล่านะครับ อ่า อ่าในเหตุ เกิดปัญหานะครับกิ๊บล็อกจับไม่สนิทนะครับ นะครับจัดไม่เสมอนะครับ ใช้ตัวนี้ในการช่วยในการตัดลวดตัวเปล่านะครับเพราะอันตรายมาก ตัวนี้ไว้ใช้ในการตอกกิ๊บล็อกนะครับ เมื่อเวลามันแน่น ลักษณะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ ตัวกิ๊บล็อกเวลามีลวดด้วยมันจะแน่นมาก เราใช้ตัวนี้ในการตอกเนี่ย ตอกตอกตอกลงไปนะฮะ นะครับนี่ทำให้ดูเป็นตัวอย่าง โอเค ก็เรียบร้อยครับ งานติดตั้งนะครับ สองโต๊ะแล้วครับ ลูกค้ามีแผนเองนะครับ มีแผนเองปูนปูนสูตรปูนให้ได้ก็ค่อนข้างจะนิ่งมากนะครับ ตอนนี้คือตัวชิ้นงานที่เหลือเป็นเศษนะครับ ลูกค้ามีทำความยาวที่สองเมตรห้าสิบด้วย เพราะงั้นจะเหลือเศษเสาเนี่ย เมตรห้าสิบบ้าง เมตรหนึ่งบ้าง นะครับ ก็อาจจะไปใช้ขายเป็นพวกกั้นหลักเขตที่ดินอย่างนี้ก็ได้นะครับ เพราะว่าเป็นของเหลือแล้วนะครับ เพราะว่าทำ ข้อเสียเปรียบของตัว แบบหล่อเสารั้ว หกเมตรก็คือ การพลิกแพลงเนี่ยทำความยาวเนี่ยได้น้อยนะครับ ต่างกับตัวสิบสองเมตรจะทำหลายความยาวได้มากกว่านะครับ สุดท้ายก็ฝากเอาไว้ด้วยครับสำหรับเพจลงกลึงมานิตย์จักรกลนะครับ แบบหล่อคอนกรีตอัดแรงนะครับ ก็ติดตามข้อมูลความรู้ข่าวสารได้ในเพจแล้วก็ ไลน์ Official นะครับ ต่อไปเราจะมีเวลาใหม่ๆออกมาแนะนำนะครับ ก็ติดตามกันได้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ